วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มีการรำบวงสรวงท้าวสุรนารีที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งทางแฟนเพจของเราก็มีการถ่ายทอดสดบรรยากาศของการรำบวงสรวงมาตั้งแต่วันที่
อา
23 มีนาคม
ครับ
จะมีการถ่ายทอดสดแบบนี้ไปจนถึง 27 มีนาคมนี้นะคะ ก็ติดตามกันได้ทางแฟนเพจค่ะ
อา
ส่วนในวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งวันที่มีงานยิ่งใหญ่จัดขึ้นในเมืองโคราชท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่เชิญไปงานนี้กันนะคะ
อืม
เพราะว่าทางด้านจังหวัดนครราชสีมาค่ะ กับชมรมผู้ค้ารถยนต์ใหม่ ได้ร่วมกันจัดงานมอเตอร์โชว์โคราชครั้งที่ 29 มหกรรมการแสดงยานยนต์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ในระหว่างวันที่ 26 มีนาถึง 3 เมษายนนี้ค่ะ โดยที่ห้อง MCC Hall The Mall โคราช จังหวัดนครราชสีมา ชมรมผู้ค้ารถยนต์ใหม่จังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมกันกับ The Mall โคราช จัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 29 The North East International Motor Show 2022 โดยได้มีนายวิเชียรจันทระโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนางกฤตยาเรืองเข็มทอง ประธานชมรมผู้ค้ารถยนต์ใหม่ นายชินาพัฒน์พิมพ์ศรีแก้ว ผู้จัดการปฏิบัติทั่วไป ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด และตัวแทนจากผู้จำหน่ายยานยนต์จากค่ายต่างๆ ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
โดยงานมอเตอร์โชว์โคราชครั้งที่ 29 จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับ เป็นมหกรรมแสดงยานยนต์ครั้งยิ่งใหญ่สุดแห่งปี ที่คนรักรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ไม่ควรพลาด ภายใต้คอนเซปต์ท้าลมร้อน Summer Sale การันตีงานเดียวครบทุกแบรนด์เนรมิตทั้งห้างและศูนย์การค้า ยกขบวนรถยนต์ใหม่ มอเตอร์ไซค์ใหม่ รถยนต์ไฟฟ้า คอนเซปต์คาร์ อุปกรณ์ประดับยนต์ จากค่ายรถดัง ตอบกระแสนวัตกรรมยานยนต์ยุคใหม่ที่น่าจับตามอง ได้แก่รถยนต์ไฟฟ้า 100% มาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษโปรโมชั่นเด็ดจากหลากหลายค่าย การันตีโปรโมชั่นเดียวกับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2022 ที่กรุงเทพมหานครครับ
การจัดงานในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสร้างกิจกรรมของชมรม แล้วก็นำเสนอเทคโนโลยีแห่งยนตรกรรมในรูปแบบใหม่ของรถยนต์ในแต่ละค่าย ที่มีการออกโมเดลใหม่มาในทุกปีค่ะ แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเสริมการตลาดให้ตลาดรถยนต์ในโคราชคึกคักและมีสีสันมากขึ้น กระตุ้นให้เกิดกระแสเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจช่วงต้นปีและยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไป ได้มาเดินเลือกซื้อรถยนต์ที่ชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ อุปกรณ์ประดับยนต์ ตรงตามความต้องการในเงื่อนไขที่เหมาะสมค่ะ พร้อมทั้งได้สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยการมอบเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมแก่เหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 100,000 บาท และสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาอีกจำนวน 50,000 บาทด้วยค่ะ
ซึ่งมอเตอร์โชว์โคราชครั้งที่ 29 นะครับ คาดการจำนวนผู้เข้าร่วมรับชมงานตลอดทั้ง 9 วัน มากกว่า 80,000 คน ตั้งเป้าหมายรวมยอดจำหน่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์จากทุกค่าย รวมกันมากกว่า 1,800 คัน คาดว่าจะมีเงินสะพัดหมุนเวียนภายในงานไม่ต่ำกว่า 1,700 ล้านบาท สำหรับปีนี้นะครับมีบรรดาค่ายรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ชั้นนำมากมาย ที่เข้าร่วมจัดแสดงทั้งหมด 15 แบรนด์ด้วยกัน ค่ายรถยนต์ที่น่าจับตามองมากที่สุดในครั้งนี้ก็คือ 2 ค่ายด้วยกันครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการแพ็กเกจภาษีรถ EV ตามมาตรการรัฐบาลในการมอบเงินอุดหนุนจำนวน 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคันนะครับสำหรับผู้ที่จองรถในงานนี้ รับโปรโมชั่นเดียวกับที่กรุงเทพมหานคร ข้อเสนอสุดพิเศษจากทุกค่ายรถมีสิทธิ์ลุ้นรับ Gift Voucher สำหรับซื้อสินค้าภายในห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์รวมมูลค่ากว่า 300,000 บาท บัตรเติมน้ำมัน 1,000 บาท 500 บาท รับสิทธิ์ซื้อคูปองอาหารฟู้ดฮอลล์ซื้อ 100 บาท แถมฟรีอีก 100 บาท รวม 9 วัน 9,000 สิทธิ์ รวมมูลค่ากว่า 900,000 บาทนะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล่าพริตตี้สาวสวยที่ยกทัพมาร่วมสร้างสีสันภายในงานทุกปี ทั้งนี้งานมอเตอร์โชว์โคราชครั้งที่ 29 นะครับ ก็จะเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 10:30 น.ไปจนถึง 21 นาฬิกาส่วนวันเสาร์อาทิตย์นั้นก็สามารถเข้าชมได้ในเวลาตั้งแต่ 10 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกา ขอบอกว่างานนี้เข้าชมฟรีครับ
ค่ะ